สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ
ตันดำสิ่งนะฮะ
ก็ล่าสุดนะ เราก็ครับ
กุสุมาลนี่นี่
อ๋อ นี่ถึงแล้วเหรอเนี่ย
แล้วแล้วจะไปมุกดาหารไปทางไหน
อ๋อ มุกดาหารเหรอ ถ้ามุกดาหารกลับทางเดิมก็ได้
ฮะ
ไปทางนี้ไม่ได้บ่
ได้แต่ว่าถ้าทางเดิมง่ายกว่า
ไกลบ่
ทางเดิมไปทางไหน
ทางเดินไม่กว่า
สกลไง
ไปสกล
ฮะ
สกล
มันไม่มีทางลัดที่เรามาบ่
ที่เรามาวันนั้นน่ะ
ก็มี
ที่เรามาวันนั้นเราปลูกไปทางโน้นเด้
ใช่โผล่ไปทางบ้านต้อง
เออ
อืม
มันทางนั้นไม่ได้เหรอมันใกล้กว่าไหม
อืม
ก็ต้องไปตั้ง GPS ดูก่อน แล้วก็เลือกเส้นทาง แต่แต่แต่ว่าทางที่เรามาเมื่อกี้มันก็ง่ายอยู่
เหรอ
แป๊บเดียวก็ถึงเนาะ
ก็ใช่ เพราะถนนตรงมันจะวิ่งง่าย
เอางี้ไหมพรุ่งนี้เรา สมมุติว่าถ่ายถ่ายทุกอย่างเสร็จเร็ว เราไปนอนค้างบ้านกัปตันไหมคืนพรุ่งนี้
ใช่
ได
ไปไป้กลางคืนเลยเนาะเพราะว่ากว่ากว่าเราจะเดินทางไป
ถ้าถ้าเราออกจากบ้านผมตอนเช้าอ่ะไปถึงโน่นอาจจะรถติดอาจจะสายอีก
มัน สาย
ไม่ติดหรอก
เนาะ
อืม
เนาะ
ไปนอนบ้านกัปตันดีกว่าเนาะ
ไม่ติด แต่ไปนอนบ้านผมก็ได้ไม่เป็นไร
อืม ไป เราอยู่ที่ไหนนี่
มา ตอนนี้อยู่กุสุมาลย์บ้านบ้านผมเอง
โอ้มาถึงแล้วนะฮะ FC ทุกท่าน
ครับผม
เร็วไหมบ้านก่อย
เร็วเร็วมากเลย
แป๊บเดียวเนาะ
เร็ว
ฮะเร็วเร็วเนาะ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว
ใช่เหรอโอเคเร็วก็เร็ว
ไป
โอ้
อันนี้คือเราแวะทำอะไรครับ
พอดีว่าเรากลับมาบ้านเนี่ย เราไม่ได้บอกใครไว้เลย ไม่รู้ว่าจะมีกับข้าวกินหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ เราก็เลย
เราก็เลยแวะตลาดสดก่อน
โอ้ ไม่ได้โทรบอกคุณพ่อบอก
ใช่
ไม่ได้บอกใครเลยว่าจะกลับมา
เขาได้ยินว่าคุณพ่อจะ
ต้มไก่วะ
หาหมู หาหมามากินได้
นี่ FC เราก็ ฮะ
อืม
ฮะพี่นาย
โอ
ก็
้ ผมนี่ก็มาถึงตลาดนะฮะ
นะครับ
FC นอกกุสุมาลย์นะครับ พี่น้อง
ใช่
โกกไลไม่ไม่ได้มาด้วยนะฮะ
โคโกไลน่าจะไม่ได้มานะเพราะไม่เห็นเลย
อืม ไม่ตามมา
ตามไม่ทันหรือเปล่า
ไม่ตามมาไม่ทัน
เพราะเราไม่ได้วิ่งเร็วนะ เราวิ่งช้าๆเอง
นะ เขาไม่มาหรอกมั้งเขาเปลี่ยนใจหรือเปล่า
น่าจะไม่เห็น
เหรอ
เพราะว่าเห็นว่าถ้ามืดก็จะกลับไปนอนบ้านก่อน
งาน คือตอนนี้ประเด็นคือโกโกไลบอกจะไปเมื่อกี้พอเราขับรถมาสักพักเอ้าโกโกไลหาย
อืม ใช่ เออ ผมก็ว่างั้นแหละ
รู้ว่าตามเรามาหรือเปล่า
นี่นะครับผม ก็มาถึงตลาดนะฮะ FC เนาะหาซื้อกับข้าวไป
ครับ
เดี๋ยวผมจะพา FC ช่างพงช่างพงไปดู
ด้วยอะไร
ผมเกิด
มันง่าย มันง่ายง่ายเพราะ
นี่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 
โหตลาดใหญ่มากเลย
อะไร
ผมเกิดจากตรงนี้
เกิดจากตรงไหน
ฮะ
นี่สถานที่เกิดของผม
ไม่ได้เกิดโรงพยาบาลป่ะ
ไม่เกิดเกิดก่อนที่จะไปกกอก
แอดในโพธิเกิดที่ตลาดนะฮะ
ใช่
FC
อ๋อ ไม่ได้เกิดโรงพยาบาลเนาะ
ไม่ได้เกิดจากทั้งพ่อทั้งแม่นะครับผมนะ
ใช่ เดี๋ยว
ใช่ไหม เกิดตรงไหน
พา
เกิดตรงไหน
สถานที่ที่ผมเกิดนะ
เราจะไปดูสถานที่ที่แอนไนเกิดนะฮะ FC
ฮะ หาไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
งานเข้าเลยหาไม่เจอ
เยอะแยะมากมายนะ
ตอนนี้กำลังจะไปดูที่เกิดของพี่นายนะครับ
อยู่ใกล้บ้านของแอดในโพธิ
นี่แหละแถวๆนี้แหละ นี่แหละ
อ๋อเกิดเกิดอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดู
อ๋อ โอ
ใช่ใช่วัน้นี้เกิดตรงไหน
นี่นะลงจำหุ้งเคยนี่นะ
ก็ได้เนี่ยเนาะ
ใช่เคยนี่นะ
เออ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ทุกทุกช่างเลยนะ
ครับผมนี่
ไก่ไปหมด
นี่นี่นี่
อืม
อยากจะมาดูสถานที่ที่แอนไนเกิด
ก็มองก็แตกเรื่องมาดิ
เกิดตรงไหน
นั่นนั่นไงสแกเกิดแกเกิดหลังคุณเดือนนั่น
นั่นเนาะ
อ๋อเกิดอยู่บนเนินนั่นเนาะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมาดูครับ
ใช่ ไปดูไปดู
นี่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 ใช่ไหม
แผงแผงนี้แผงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
แผงนี้
โอ้แอดไนเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้อง ไม่ได้เกิดจากท้องพ่อท้องแม่นะครับ
อืม
เกิดจากตรงนี้เลย
ใช่
ใช่ไหม
อืม
อันนี้คือเป็น
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะครับ FC
เป็นแผงที่ผมมาขายเสื้อสกรีน
อ๋อ
อืม
แผงนี้เลย
เหรอ
ใช่ แล้วผมมาขายขายเสื้อสกรีนประมาณ
เออก็พูดก็พูดแบบนั้นสิผมบรรยายซะเอาซะโอ้โห
เออ ผมขายเสื้อสกรีนอยู่ตรงนี้ประมาณสามเดือนแล้วผมซื้อรถเก๋งได้
เหรอ
อืม
ใช่
ก็มาดูสถานที่เกิดของพี่นายเนาะ
แม่ค้านี่ก็
ก็คือเกิดที่ว่าก็คืออ่ามาขายของนะครับ มาขายของอาชีพเก่า
อันนี้เหรอน้องสาวของคุณพ่อ
อ๋อ
ใช่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับป้า
สวัสดีจ้า
ไม่รู้เขาดูหรือเปล่านะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะดูอยู่ช่องผมนะ
นะฮะ
เขาดูไหมมันช่างถ่ายมาแมวกดให้กัน
อ
อืม
ถ่ายืมากูก็กดให้
ม อื
ถ่ายจนไม้
เออ
ม
ก็กดให้
เดี๋ยวสีเป็นตลาดใหญ่นะ ตลาดใหญ่เลย โอ้ เดี๋ยวเราดูว่าจะซื้ออะไรไปกินกันดีนะ เพราะว่าน้องไอ้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ซอกตรงไหนแล้วนะตอนนี้หาไม่เจอ น้องไอ้ลงมาก่อนเมื่อกี้กับพี่แดจังกึม ลงตลาดปุ๊บหายเลยนะ เนี่ยตลาดก็เป็นตลาดใหญ่ อืมอ๋อนี่ไง เจอแล้วไหนได้อะไรกินกัน
พี่ว่าจะทำกะเพราปลาส่วนอันนี้เอาไปทำน้ำซุป
อืม โอเคครับ
หนูอยากกินไหมนะพี่กะปิถามไออยู่ว่าหนูจะกินแล้วป่ะถ้าอยากกินพี่ก็จะทำ
กินง่ายๆครับ กินแบบง่ายๆนะ อืมผัดกะเพราก็พอ เนี่ย FC บรรยากาศที่ตลาด ก็จะมีกับข้าวอะไรเยอะแยะ ว่าจะกินไก่ทอดฝั่งนู้นสักหน่อย มาดูหน่อย มาตามหา มาตามหาคนจ่ายเงินนะครับ
ตลาดที่เราจะได้มาทุกเช้า
เหรอ
ใช่ เราได้มาทุกเช้า
ฮะ อะไรมาทุกเช้านะ
อืม
เราจะได้มาตลาดนี้ทุกเช้า
เห็นยัง
เห็นแล้ว
สถานที่ที่แอนไนเกิดน่ะตรงนั้นไม่ได้เกิดจากท้องพ่อท้องแม่นะ
ครับผม เห็นแล้วครับ ใช่ โรงพยาบาลก็ไม่ได้ไป
เกิดจากตรงนั้นเลย โรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปออกตรงนั้นเลยใช่ไหม
อืม โอ้หอยอะไรเนี่ย
เอาเอาเรา
หอยนี้อร่อยนะ
อืม
อื
นี่นะครับผม
อันนี้หอยอะไร
หอยอะไรนี่
ไปเรื่อย
หอยขี้เลื่อยครับ
โอ้ อยู่บ้านผมเยอะเลยหอยนี่น่ะ
อืม
ใช่
ไม่เห็นเอามาให้กินเลย
อ
สงสัยมาจากบ้านค่อยืมั้งนี่
ม
มามาที่บ้านเจ้าบ่
ใช่เหรอ
หอย
โอ้
ไม่เคยเห็นได้กินสักอันเลย
FC
มันเขาปกติเขาไม่ค่อยกิน
บ้านเจ้าบ้านเจ้าคนไทยโลเท่าไหร่
เขาไม่กินครับ
กินอะไรเดียเรา
สารมันนี่ไหม
เอาปิ้งไก่ไหม
ฮะทอด
เอาปิ้งไก่ไหม
เอาทอดหรือปิ้ง
เอาน่องไหม ปีกปีก ปีกเท่าไหร่ครับ
ปีกสิบห้าจ้าน้องยี่สิบ
สิบห้า
โอ้อันนี้หอย
เอาไหมสักสองปีก
เลื่อยตามนี่โอ้โห
หรือจะเอาน่องเหรอ เอาน่องก็ได้แล้วกัน
ยี่สิบห้านี้ยี่สิบ
ใช่ เอาน่องก็ได้
จานละชิ้น
เอาน่องละสองก็ได้
น่องสอง
ครับ
ปีกเหรอคะ ไม่เอาค่ะ
ปีกไม่
เอาไหม
ไม่ไม่เอาก็ได้
เยอะเนี่ยพวกบ้าน
เนี่ย
ผมเนี่ยกินแต่
บุกตลาดนะ ที่บ้านของนายโพธินะ FC วันนี้
เออ
กินไหมน้ำเต้าหู้เอาละสองถุงเนาะ
ชาเขียวต้องนมสดงาดำ
เนี่ยก็เป็นบรรยากาศ นี่ก็ซื้อเต้าหู้ด้วยนะ FC นี่ก็ต่อไปนะ เห็นในบทที่บอกว่าทุกๆเช้าเราก็จะต้องมาจ่ายตลาดที่นี่กันนะฮะ ถ้าเรามาทำบ้านที่นี่เนาะนะเนี่ยตลาดก็เป็นตลาดใหญ่นะ ตลาดสดนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกท่านนะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
เขียนหน้าเขียนเอ๊ะมีหอยกินเขาไปกินได้เขียนหน้า.